ไทยฮ่องกงจับมือลุยธุรกิจนำเข้าภาพยนตร์ต่างชาติฉายไทยเสิร์ฟความหลอนแรกเสียงครวญผวา อีกหนึ่งความสำเร็จของบริษัท Wonder S จำกัด Wonder S Company แอล ที ดี ผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์คุณภาพ ระดับโลกสัญชาติไทยจัดงานแถลงข่าวครั้งสำคัญถึงความร่วมมือกับบริษัทโปรดักชั่นคุณภาพระดับเอเชียจากฮ่องกง แปดร้อยห้าสิบสอง ฟิล์ม พร้อมเสิร์ฟผลงานแรกในฐานะพาร์ทเนอร์ร่วมกัน ด้วยการนำเอาภาพยนตร์ญี่ปุ่นเขย่าขวัญ เสียงครวญผวา โอ เอ็น พี เอ เค ยู ที่เคยคว้ารางวัล The Most Intriguing Actress ในเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานครครั้งที่ สิบหก นำแสดงโดยนักแสดงระดับ A-list ชาวฮ่องกงโจซีโฮ โจซี่โฮ มาฉายให้แฟนชาวไทยได้ชมกันในรอบพิเศษ ที่จัดขึ้นณโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์บรรยากาศภายในงานเริ่มด้วย red carpet กับกองทัพดารานักแสดงที่มาร่วมเดินอย่างคับคั่ง เพิ่มความ glam ความปัง กับการปรากฏกายของโจซีโฮนักแสดงระดับ A-list ชาวฮ่องกงเรียกว่าสวยสะกดคนที่มาร่วมงาน ถือเป็นสีสันก่อนเริ่มงาน เปิดเวทีอย่างเป็นทางการกับการแถลงข่าวความร่วมมือสองสัญชาติระหว่าง Wonder S ผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์คุณภาพ ระดับโลกสัญชาติไทย โดยคุณปุญชิดากุลรัตนโอภา ซี อี โอ บริษัทและคอนรอยชาวผู้บริหารและโปรดิวเซอร์จาก แปดร้อยห้าสิบสอง ฟิล์ม บริษัทโปรดักชั่นจากฮ่องกงคุณภาพระดับเอเชียในการเปิดตัวเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกัน จากนั้นโจซีโฮนักแสดงนำของภาพยนตร์ เสียงครวญผวา โอ เอ็น พี เอ เค ยู และผู้กำกับชาวญี่ปุ่นชูโกะฟูจิอิ เมอร์ ชูโกะ เอฟ ยู เจ ไอ ไอ ได้เล่าถึงบรรยากาศในการทำงานที่เธอทุ่มเกินร้อยกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ให้แฟนๆได้ชม โดยในงานนี้ยังได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษ อีแมนทาฮิรี ไอแมน ที เอ เอช อี อาร์ ไอ นักแสดงคนแรกในสังกัด แปดร้อยห้าสิบสอง ฟิล์ม ซึ่งกำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง The Maid ที่มีกำหนดเข้าฉายเร็วๆนี้ โดยอีแมนได้นำเอาตัวอย่างภาพยนตร์ เรื่องแรกในชีวิตของเขามาเปิดให้แฟนๆชาวไทยได้รับชมก่อนใครในงานนี้เป็นครั้งแรกปิดท้ายด้วยการพูดคุยกับสามหนุ่มนิปปอนบอยส์ลุคอิชิคาวะ โอมิเรียวตะ ฮิเดกินากายาม่า ที่มาร่วมพูดคุยและแชร์ศิลปวัฒนธรรมประเทศญี่ปุ่น ให้ฟังอย่างสนุกสนาน โดยภาพยนตร์ เสียงครวญผวา โอ เอ็น พี เอ เค ยู เป็นเรื่องราวของซาร่า โจซีโฮ หญิงสาวชาวฮ่องกงหลังเลิกรากับแฟนหนุ่ม เธอตัดสินใจเดินทางมายังญี่ปุ่น แต่กลับต้องมาเจอความหลอนสั่นประสาท ในมินปาคุ เกสต์เฮาส์เก่าแห่งหนึ่งนะ มหานครโตเกียวสถานที่แห่งนี้ช่างเต็มไปด้วยพลังงานลึกลับอันน่ากลัว และมีอดีตที่ซับซ้อน แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้กลับดูเหมือนถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วกับความลับอันสุดระทึกขวัญณมินปาคูเกสต์เฮาส์เก่าสุดหลอนที่ต้องมีใครสักคนเสียสละเพื่อไขปริศนา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอบพิเศษ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงครวญผวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม โอ เอ็น พี เอ เค ยู เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เจ โอ เอส ไอ อี เอช โอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมญี่ปุ่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮ่องกง